I'm at a loss for words, Josh.
What do you mean she's going to change TV forever? Well, find out.
มีแต่เขาเท่านั้นที่พร้อมไล่ล่าความจริง
In every home on the planet.
Who is Scarlet? I mean the real Scarlet. The evidence is staring you in the face.
แต่ทุกอย่างไม่ใช่แค่ที่คุณเห็น เรื่องของเธอยิ่งกว่าเทพนิยาย เธอโด่งดังเป็นที่ยอมรับในความสามารถ
How are you? โคตรแสบเลยโคตรแสบแสบโคตรแสบแสบ
I'm at a loss for words, Josh.
What do you mean she's going to change TV forever? Well, find out.
มีแต่เขาเท่านั้นที่พร้อมไล่ล่า
นี่หน้าปากซอยฝั่งเซเว่น
20 บาท เฮ้ย จะไปตามคน
มีแต่เขาเท่านั้นที่พร้อมไล่ล่าความจริง
In every home on the planet.
Who is Scarlet? I mean the real Scarlet.
แต่ทุกอย่างไม่ใช่แค่ที่คุณเห็น
คือ ไปด้วย
ไปไหน
ฉันไม่รู้
มานี่เลย ขโมยทีวีมาเยอะแยะเนี่ย โอ้โหแล้วทีก็เก่าเก่าเดี๋ยวนี้เขามีรุ่นใหม่แล้วสวยตั้งเยอะนู่น
โอ้จริงเหรอ
เห็นไหม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เดี๋ยวไปเอาเครื่องนู้นก่อนนะ Thank you
โชคดี เอาล็อกเกียร์ไปยังไงอะ